ชื่อ นางสาวอังสุนิตวรรณลีค่ะ ปัจจุบันก็เป็นข้าราชการครูนะคะ ตำแหน่งชำนาญการที่โรงเรียนเดชอุดม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ <laughs> ตอนนี้ ยังคงแบบตกใจนิดนึงค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เราลงคลิปไปได้สักประมาณ วันที่2อะค่ะ มันก็เกิดการแบบ เหมือนกับว่าคนเข้าไปชมเยอะมากนะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์ที่ค่อนข้างไปในทิศทางที่เป็น เรียกว่ามันเหมือนมันเป็นพลังบวกมากๆในเรื่องของการ มองเห็นถึงการรักษาคุณค่าของวัฒนธรรมไทยอะค่ะ ก็รู้สึกตอนนี้มันกลายเป็นรู้สึกดีใจมากในมุมมองของคนที่เป็นคนรับชมแบบมองเข้ามาว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของการรักษา ซึ่งศิลปวัฒนธรรมไทยค่ะ อันนี้แบบตามตรงเลยนะคะ จริงๆแล้วคลิปต่างๆที่เกิดขึ้นในช่อง TikTok เราแค่ จะบอกว่าเราไม่ได้คิดอะไรมากมายค่ะ คือเหมือนว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เป็นคาบต่อจากการสอนของนักเรียนห้องที่1ของวันจะไปเป็นช่วงที่2อะไรเงี้ย แล้วทีนี้หลังจากที่เราพักเราก็ต้องการแบบอยากจะ active อะค่ะ เราก็ มาซ้อมรำหรือว่าอัดคลิปในระหว่างวัน เพื่อที่จะให้ตัวเองพร้อมสำหรับการสอนในตอนบ่าย ใช่ค่ะ ก็เลยจะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วคลิปที่เกิดขึ้นก็จะเป็นคลิปที่อยู่ในชุดที่เป็นชุดทำงานโดยปกติค่ะ ส่วนทำไมถึงเห็นเป็นชุดข้าราชการบ่อยๆ เพราะว่าในช่วงวันจันทร์จะมีช่วงที่พักคาบกลางวันที่เราพอจะทำ อะไรที่เป็นแบบงานอดิเรกได้บ้างค่ะ มีหลายๆคอมเมนต์เขาบอกว่าตอนที่เขาดูคลิปอะค่ะ เขาก็รู้สึกเหมือนว่าองค์ลงเหมือนว่าเรามีอะไรมาสิงในร่างหรือเปล่าค่ะ แล้วก็มีคอมเมนต์ที่บอกว่าดูแล้วสวยสดงดงาม แล้วก็เหมือนนางอัปสราจริงๆ ซึ่งเราก็ไม่รู้ตัวนะคะ อันนี้พูดให้ฟังตามตรงว่าปกติแล้วคลิปอื่นๆที่ผ่านๆมาเราก็จะอัดไว้หลายหลายคลิปด้วยกัน แล้วก็จะมาเลือกคลิปที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจที่สุดลง แต่ว่าสำหรับคลิปเนี้ย มันเป็นคลิปที่เราถ่ายเอาไว้น่าจะสักประมาณ1เดือนแล้วอะค่ะ แต่เราไม่ได้ลง แล้วเราก็ถ่ายไว้แค่คลิปเดียวด้วย ค่ะ แต่ทีเนี้ยมันก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เราต้องมาลงในวันดังกล่าว ก็เลยลงคลิปไปแล้วก็กลายเป็นไวรัลโดยไม่รู้ตัวค่ะ feedback โดยส่วนใหญ่ดีดีมากค่ะ โดยที่ ไม่เอาจริงๆก็คาดไม่ถึงว่าจะมีคนชื่นชอบแล้วก็มีคนรู้สึกว่า นาฏศิลป์ไทยอ่ะมันเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจซึ่งเราเองที่เป็นครูนาฏศิลป์เรารู้สึกดีใจมากค่ะเพราะว่าพื้นที่หรือว่าการที่เราจะได้รับ ในการ เขาเรียกว่าเป็นโอกาสในการแสดงก็มันจะมีจำกัดอันนี้เราต้องพูดกันตามตรงนะคะอย่างเช่นผลงานของนักเรียนหรือว่าการที่นักเรียนจะได้ออกไปแสดงศักยภาพเนี่ยมันค่อนข้างมีกรอบของมันอยู่พอสมควรทีเนี้ยพอวันหนึ่งมานาฏศิลป์ไทย มันกลายเป็นว่ามีคนอยาก จะเข้าถึงหรือว่าอยากจะ ดูต่อ โดยผ่านทางช่องทางของเราซึ่งเราก็ทำขึ้นมาแบบโดยที่ไม่ได้ไปตั้งเป้าอะไรกับมันมากมายจริงๆในตอนแรกนะคะเราก็คิดแค่ว่าอย่างน้อยเรามีเวลาว่างแล้วเราก็ได้ทำในสิ่งที่เรารักอีกอย่างหนึ่งคือถ้ามันจะเป็นการสืบสานซึ่งวัฒนธรรมไทยได้ในอนาคต มันก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีในช่องทางนี้ค่ะแต่ว่าในส่วนของ feedback ที่ อยากจะให้แต่งตัว อยากให้เป็นแบบแต่งเป็นตัวชุดนางอัปสราเลยหรืออะไรเงี้ยซึ่งเราก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าพอมี feedback มาเยอะอย่างเงี้ยเราก็อยากทำให้อะค่ะจากที่จริงๆแล้วเราไม่ได้เคยคิดนะคะว่าต้องมาแต่งตัวอะไรเงี้ยเพราะเราเป็น คนที่ต้องทำงานทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เราไม่ได้มีเวลามากมายค่ะแต่ว่าพอเกิดเป็นไวรัลขึ้นมาก็เลยรู้สึกว่าต้องทำอะไรเพื่อคนชมบ้างค่ะ นักเรียนก็ดีใจอะค่ะโดยปกติแล้วเวลาที่อยู่โรงเรียนเรามีงานหรือว่ามีกิจกรรมอะไรเราก็จะมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกับนักเรียนอยู่ในโรงเรียนเสมอ ทีนี้เขาก็เอาตามตรงก็นักเรียนส่วนใหญ่เขาก็จะรักแล้วก็มีความชื่นชมในตัวของคุณครูอยู่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วอะค่ะ แล้วพอวันนี้มันเกิดไวรัลขึ้นมาเขาก็ดีใจสนับสนุนส่งเสริมรวมไปจนถึง พี่ๆที่เรารักที่เป็นเพื่อนครูด้วยกันก็ให้กำลังใจแล้วก็เป็นคนที่ติดตามดูคลิปเรามาตลอดเวลาค่ะเขาก็ดีใจทุกครั้งที่เห็นอ๋อคลิปนี้ดังแล้วนะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมไปจนถึงครอบครัวค่ะที่บ้านใช่พ่อกับแม่ซึ่งก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจเสมอในการทำคลิปออกมาค่ะ อันดับแรกเรามองว่าเราอาจจะเป็นคนรุ่นใหม่นะคะถ้าจะมองว่าเป็นครูนาฏศิลป์ในรุ่นใหม่ไหมเราบอกว่าเราเป็นครูนาฏศิลป์ในยุคที่เทคโนโลยีมันเข้ามาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในมุมของครูเองบางคนอาจจะมองว่า มันเป็นเรื่องที่ ไม่ยากจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ไม่ยากเราอยากจะรำไทย ในตอน กลางวันเราอยากจะรำไทยในวันหยุดหรือแม้กระทั่งในวันที่เรามองว่าเอ๊ะวันนี้เราอาจจะมีเครื่องแต่งกายหรืออะไรที่มันไม่พร้อมหรือเปล่าถ้าสมมุติว่าเราเอาปัจจัยต่างๆหรือองค์ประกอบมาเป็นที่ตั้งของการทำอะไรสักอย่างมันจะยากไปหมดเลยค่ะอันนี้มันรวมไปจนถึงคนที่อาจจะมองว่าเอ๊ะ ฉันมีรูปร่างที่อาจจะไม่เหมาะหรือเปล่าฉันเป็นคนอย่างนี้คือไม่อยากให้เอาองค์ประกอบอะไรก็ตามภายนอกอะมาขัดขวางความตั้งใจค่ะไม่ว่าใครก็สามารถรำไทยได้ไม่ว่าใครก็สามารถที่จะพัฒนาศักยภาพในเรื่องของทักษะด้านนี้ได้ขอแค่คุณมีใจอยากจะทำในสิ่งนี้แล้วก็ รักที่จะสืบสานซึ่งวัฒนธรรมไทยซึ่งมันเป็นมรดกของเราอะค่ะ